อ่ะสวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วผมผมนกช่อง nokranger ครับ วันนี้ก็มีอะไรดีๆ มาแนะนำอีกเช่นเคยครับ หลังจากที่ห่างหายกันมานานครับสำหรับซีรีส์ขุดโหนดนั่นเองครับผม เอ่อก็ต้องบอกว่าแม่งแบบนานมากที่แบบไม่ได้ทำต่อเลยครับ ก็มีคนทวงมาค่อนข้างเยอะแล้วผมก็เลยมาทำต่อ สักนิดนึงครับผมเอ่อ ก็สำหรับเมืองนี้ ก็ถ้าพวกคุณดูสถานที่ก็อาจจะเดาออกนะครับ ว่ามันเป็นที่ไหนแล้วก็ดูจากชุดที่ผมใช้นะครับ ว่ามันน่าจะเป็นที่ไหนครับผม ก็เมืองที่มาใหม่เมื่อสักประมาณ สี่ห้า เดือนที่ผ่านมาครับผมนั่นก็คือประเทศแห่งรุ่งอรุณนั่นเองครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยครับ ว่าสำหรับเจ้าตัวประเทศแห่งรุ่งอรุณเนี่ย มันจะ มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ แล้วก็ สิ่งของที่ขุดได้จากโหนดของเมืองแห่งรุ่งอรุณเนี่ยสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างครับ แล้วก็สำหรับใครครับผมที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆครับในการทำคลิปถัดไปของผมนั่นเองครับผม ไปครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับผมไปดูกันแต่ละโหนดเลยครับ เมืองแรก ของเจ้าตัว เรียกว่าโหนดแรกแล้วกันนะครับของเจ้าตัวประเทศแห่งรุ่งอรุณนั่นเองครับผม ที่ผมขุดก็คือเกาะแฮโมครับเกาะแฮโมเนี่ยมีอยู่ หนึ่งโหนดให้เราขุดครับนั่นก็คือร่องรอยแห่งความทรงจำแล้วก็ผงลึกลับครับ เจ้าตัวร่องรอยแห่งความทรงจำเนี่ยเราสามารถเอาไปทำเป็นชิ้นส่วนประติมากรครับ อ่าส่วนผสมชิ้นส่วนประติมากรที่เอาไว้ทำรถม้าเฟรนลี่ดอทได้ครับผมแล้วก็ผงลึกลับครับที่เป็น ส่วนผสมในการทำปืนอ่าปืนลอบยิงของ อ่าประเทศแห่งรุ่งอรุณนะครับอ่าพื้นที่ล่าสัตว์ที่ต้องใช้ปืนลอบยิงในการ ในการยิงนะครับอ่า ประมาณนั้นครับเกาะแฮโมครับผม จุดแรก แล้วก็จุดที่สองครับผม หุบเขาฮันจิสครับ ก็จะมีลูกพลับแล้วก็สตรอเบอรี่ป่าครับ หลักๆเนี่ยของพวกนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปทำเป็นอ ของเทรดได้ครับทำเป็นกล่องผลไม้อะไรพวกนี้นะครับกล่องผักที่เอาไว้ทำ เทรดรันได้นั่นเองครับผมอ่าก็ใช้ของที่ขุดเนี่ยนะครับพร้อมกับผงหินดำครับ อ่าแล้วก็ไปทำกล่องเทรดได้นั่นเองครับผม อ่ะไปครับส่วนต่อไป ป่าโซกาจีครับผม อ่าป่าโซกาจี ก็จะมีผักกูดนะครับแต่นี้ผมไม่ได้ขุดนะครับอ่าสองนี้ผมไม่ได้ขุดเลยเพราะว่าผมไม่ได้ทำเมนูพวกนี้ครับอย่างผักกูดเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำเลย อ่าแต่ว่ามันมี ให้เราเก็บได้ครับ อย่างผักกูดเนี่ยเราเอาไปทำได้หลายเมนูเลยนะเป็นเป็นเมนูทำอาหารครับ อ่าเอาไว้ส่งวังก็ได้ ก็จะมี จ้อนถูเขียว ข้าวต้มสูตรดั้งเดิมดันบอลครับ แล้วก็ผัดผักกูด แล้วก็ผัดเนื้อผักกูดครับ โดยเจ้าตัวผักกูดเนี่ยต้องบอกว่าแม่งทำง่ายนะ เออมีเมนูที่ที่ใช้ผักกูดในการทำครับมันมันมันทำค่อนข้างง่ายครับก็อย่างถ้ายกตัวอย่างเช่นผัดผักกูดเนี่ย ก็คือเราใช้แค่ผักกูด แล้วก็กระเทียมครับที่เหลือเนี่ยสามารถซื้อได้หมดเลยครับซื้อจากจาก เอ็น พี ซี ครับผม อย่างผัดเนื้อผักกูดเนี่ยเราก็ใช้แค่ผักกูด แล้วก็เนื้อแดงแล้วก็กระเทียมครับ ที่เหลือก็ซื้อได้หมดเลยครับผม อย่างถ้าเราไปทำข้าวต้มใช่ป่ะอ่าเราไปทำข้าวต้ม เราก็ใช้ผักกูดใช้ใบชะครามแล้วก็ใช้พริกป่นนะครับอ่าของพวกนี้เนี่ยหลักๆมันมันมันหาซื้อได้ครับผม ประมาณนี้ครับ ป่าโซกาจีครับผม ต่อไปนี่ครับ ถ้ำหมูทองคำอันนี้ผมขุดมาตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ อ่าถ้ำหมูทองคำมีหนึ่งหนึ่งจุดให้เราขุดครับ โดย ถ้ำหมูเนี่ยจะพิเศษนิดนึงก็คือมันจะมีเจมครับที่ใช้ ในการติดตั้งเวลาเราไปตีมอนหรือตีคนหรืออะไรก็ตามแต่ครับผม ที่ที่เป็นคอนเทนต์ต่อสู้นะครับอ่ามันจะมีเจมครับสิ่งพิเศษที่ที่มาใหม่ตั้งแต่แมปรุ่งอรุณเข้ามาครับผมอ่าก็จะมีผลึกแห่งความมืดเป็นเจมที่ตีหลังครับอ่าไปทำเจมตีหลังผลึกแห่งความ ขมขื่น ก็คือเอาไปทำเป็นขมขื่นแช่แข็งครับก็จะเป็นเจม ดี อาร์ กับเจมแบบเพิ่ม ดี อาร์ แล้วก็เพิ่มค่าหลบหลีกครับ อ่า ร่องรอยความโหดเหี้ยมครับเจ้าตัวร่องรอยความโหดเหี้ยมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเอาไปทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ อ่าเช่นอ่า วัตถุละลายโลหะเลือดทรราช อิเล็กเซอร์แห่งการรู้เท่าทันเอ่ย ที่เป็นยาเคลียร์นะครับอ่าแล้วก็ผงลึกลับครับผงลึกลับเราก็บอกกันไปแล้วที่เอาไว้ใช้สำหรับการ ทำปืนใหม่ครับ แล้วก็ต่อไปครับผมป่าโดเกบีครับป่าโดเกบีเนี่ยมีสองโหนดแล้วก็เจ้าตัวป่าโดเกบีเนี่ยมีความพิเศษนิดนึงครับ ก็คือ เราจะต้องใช้คนงานโดเกบีเท่านั้นครับ ในการขุดเจ้าตัวสองโหนดนี้ที่อยู่ในป่าโดเกบีนะสองจุดอ่าเรียกว่าสองจุดแล้วกัน ก็ ตามนั้นนะครับใช้คนงานโดกิบีนี่เห็นไหมผมใช้คนงานโดกิบีช่างครับสองตัวเลย อ่าก็คล้ายๆกับเจ้าตัว โหนด อ่า ถ้ำหมูทองคำเลยครับก็คือสองโหนดนี้เนี่ยจะขุดแล้วก็ได้ gem ครับ โหนดแรกเนี่ยจะได้ร่องรอยโลกครับอ่าร่องรอยโลกที่เอาไว้ทำแข็งแกร่งไม้ อะไรพวกนี้ครับอ่า มีแข็งแกร่งไม้น้ำกองเลือกอสูรอ่า elixir นักลอบสังหารอะไรพวกนี้ครับ อ่าร่องรอยโลกที่สามารถเอาไปทำได้นะครับ แล้วก็อัญมณีโปร่งใส อันนี้น่าจะเป็นของเทรดเรือปะไม่มั่นใจว่ายังอยู่ใน list ของเทรดเรือหรือเปล่าเพราะว่ามันเปลี่ยนค่อนข้างบ่อยครับผมแล้วก็ ผงลึกลับก็เช่นเคยครับเอาไว้ทำอ่าปืน เปลวไฟแห่งฮงอิกที่ลุกโชติเจ้าตัวนี้เป็นไฟใหม่ครับที่เอาไว้ทำถุงมืออ่าส่วนประกอบในการทำถุงมือครับแล้วก็ผลึกแห่งผืนป่าครับอันนี้ก็เป็น gem อ่า เรียกว่าของพิเศษที่ได้จากการขุดโหนดกันก็ต้องบอกว่าออกค่อนข้างยากแล้วกัน เอ่อออกค่อนข้างยากครับ เป็นไอ้เจ้าตัวผลึกแห่งผืนป่าเนี่ยเป็น gem life skill ครับผมอ่าก็มีทั้งเทรดเรือตกปลาทำอาหารแปรธาตุแปรรูป วิ่งม้ามีครบทุก life skill แล้วครับทั้ง ค่า mastery แล้วก็ค่าประสบการณ์ life skill นั้นๆครับที่เราเลือกเอามาครับเราสามารถเลือกได้เลยนะถ้าตัวผลึกแห่งผืนป่าเนี่ยเราเลือกเอาเองได้เลยว่าเราจะเอา gem life skill ประเภทไหนครับ อ่า เรียกว่าของดีครับควรมาขุดกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ขุดนะครับ อ่าต่อไปครับผม ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ป่าโดกิบีครับผมก็จะมี ร่องรอยการขึ้นสู่สวรรค์ครับร่องรอยการขึ้นสู่สวรรค์เนี่ยก็เอาไปทำได้หลายอย่างเลยนะเช่นน้ำกรองสีแดงน้ำกรองสมบูรณ์เคลือบหนังเลือดทรราช elixir ของฟ้าอะไรแบบนี้ครับ อ่า ก็โปร่งใสเหมือนเดิมไม่แน่ใจยังอยู่ใน list เทรดเรือหรือเปล่าครับแล้วก็ผงลับก็เหมือนเดิมครับ ส่วนต่อไปอันนี้ก็เป็น gem ครับผลึกแห่งความกลมกลืน เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นส่วนผสมในการทำ gem ที่เป็น พวกคุมพวก มาคาโลอะไรพวกนี้ครับแต่เป็นขั้นสูงขึ้นมาอีกครับผม อ่าก็เรียกว่าเป็นที่ต้องการของตลาดค่อนข้างเยอะครับเจ้าตัวผลึกแห่งความกลมกลืนครับแต่ว่าเจ้าตัวผลึกเองเนี่ยไม่สามารถขายได้ครับเราจะต้องไปทำ gem ให้มันเรียบร้อยก่อนแล้วก็เอามาขายในตลาดได้ครับผม อ่านี้ต้นอ้อสันเขาโกอูนไอ้เจ้าตัวนี้นี่ส่วนใหญ่เนี่ยเอาไปทำเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เครื่องตกแต่งบ้านนะครับอ่าพวกเฟอร์จงเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้ครับผมอ่า ต่อไปครับผม หุบเขา โบมนี่ครับอ่ามีสองจุดให้เราขุดครับก็จะมีผักกูดที่เคยบอกไปก่อนหน้านี้ครับแล้วก็ตัดไม้ตัดไม้ก็จะมีไม้สนแท้ครับแล้วก็ยางไม้ต้นสนครับ ยางไม้ต้นสนเนี่ยเอาไปทำได้หลายอย่างเลยครับพวก elixir เจาะ elixir ฝึกสัตว์ life skill อะไรพวกนี้ครับ อ่าไม้สนก็สามารถเอาไปสับไม้แล้วก็ไปทำกล่องได้ครับกล่อง trade run อะไรแบบนี้ครับ จุดต่อไปฐานฮงลิมครับก็เป็นยางไม้สนเหมือนกันครับแล้วก็ผักกูด อ่าอันนี้คล้ายๆกันเลยผมก็ยังขุดอยู่ แล้วก็ต่อไปเนินเขาจิ้งจอกครับ มีสตรอเบอรี่ป่าแล้วก็ดอกไวโอเลต ไอสองจุดนี้เนี่ย อืมถ้าเราขุดเนี่ยเราจะต้องทำพวก trade run ด้วยครับเพราะว่า มันเอาไปห่อทำเป็นกล่อง trade run ได้ครับผม จุดต่อไปหุบเขาบอมบาวีครับ อ่าก็จะมีสามจุดเลยนะอ่ามีสามจุดเลย ของเจ้าตัวหนูนี้ อ่านี่เหมือนเดิมเลยครับเห็นปะผลึกแห่งการทำลายล้างครับเจ้าตัวผลึกแห่งการทำลายล้างเนี่ยก็เป็น gem หนึ่งใน gem ที่สามารถขุดได้ครับ โดยเจ้าตัวผลึกแห่งการทำลายล้างเนี่ย ถ้าเราไม่มาขุดเนี่ยเราก็สามารถหาได้จากการยิงสัตว์โดยใช้ปืนลอบยิง ที่ต้องเอาผงลึกลับไปทำนะครับแล้วก็ มีร่องรอยโลกครับต่อไป ส่วนต่อไปครับผมตัดไม้ ก็จะมียางไม้เมเปิล เปลือกไม้เก่าแก่ไม้เมเปิล ยางไม้เมเปิลเนี่ยก็เป็นหนึ่งในยางไม้ที่ค่อนข้างยอดนิยมครับเราสามารถเอาไปทำพวก elixir ต่างๆได้ครับ เอาไปทำเคลือบหนังได้ครับอ่า elixir life skill อะไรแบบนี้ครับอ่า แล้วก็เปลือกไม้เก่าแก่ก็เป็นหนึ่งในวัตถุดิบที่การ ที่ใช้ในการทำแปรธาตุเหมือนกันครับผม ส่วนไม้เมเปิลเนี่ยก็ไปสับทำเป็นกล่อง trade ได้ครับอ่า จุดต่อไปครับจุดต่อไปป่าบารีครับ มี node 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 นี้มีสองจุดครับก็คือ ไม้ซีด้าแท้แล้วก็ใบไม้แห่งจิตวิญญาณ ไม้ซีด้าแท้ก็เหมือนเดิมครับเราสามารถเอาไปทำกล่องได้ครับส่วนใบไม้แห่งจิตวิญญาณเนี่ยเรา เอาไปทำแปรธาตุครับอ่าเป็นหนึ่งในวัตถุดิบแปรธาตุที่ค่อนข้างยอดนิยมเลยครับผมขาดตลาดด้วยครับ แล้วก็ดอกเสือสิ้นชีพตัวนี้อ่าเอาไป ทำกล่องได้ครับอ่าทำกล่องเทรดได้ครับอย่าเรียกว่ากล่องนี่ต้องเรียกว่ากระสอบครับเวลามันเอาไปทำพวกอ่าพวกผักผลไม้เนี่ยเวลาไปทำมันจะเป็นกระสอบครับผมอ่า แล้วอีกสองจุดครับ ก็คือ หมู่บ้านบอสโกนอฟแซครับ อ่า ของหมู่บ้านนี้เนี่ย มีสี่จุดให้เราขุดเลยนะ อ่าหนึ่งในนั้นก็จะคือ ผักกาดขาวครับผักกาดขาวเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในวัตถุดิบทำอาหารเซียนนะครับก็คือข้าวต้มนั่นเองครับผมที่หลายๆคน ทำกันอยู่ครับณตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็น เมนูที่ทำง่ายครับเพราะว่ามัน หลักๆมันเป็นของที่ขุดจากโหนดนะเนาะเออมันเป็นของที่ขุดจากโหนดครับ ก็คือใช้ข้าวต้มใช้ผักกาดขาวเนี่ยขุดโหนดคู่กันเลยอ่า แต่ข้อเสียของเมนูนี้เนี่ยอย่างเดียวเลยนะ นั่นก็คือมันทำได้หนึ่งต่อหนึ่งครับเออ มันทำแล้วมันไม่ติดคูณ ข้อเสียมันก็คือแบบนั้นเลยครับ มันก็เลย ใช้ปริมาณเยอะนิดนึงครับเวลาจะทำอาหารเพื่อเพื่อส่งอาหารเซียนรายวันนะครับอ่า แต่เราบอกว่ามันขุดไวอ่าขุดไวครับแนะนำให้มาขุดละกันเพราะว่า เอ่อดีกว่าปล่อยคะแนนสมทบทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ต่อไปครับผมข้าวสาร ข้าวสารก็เหมือนกันครับสามารถเอาไปทำเป็น เมนูข้าวได้ครับ หรือ เอาไปทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์ได้แป้งข้าวเจ้าได้อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็นอกจากนี้ครับผมเจ้าตัว หัวไชเท้า หรือว่า ผักกาดขาวเนี่ยเราสามารถเอาไปทำเป็นกิมจิได้ครับก็เป็นหนึ่งในเมนูอาหารเหมือนกัน ที่สามารถเอาไปห่อกล่องได้แต่ว่ามันเป็นกล่อง กล่องกล่องระดับต่ำนะครับ อ่าเป็นกล่องระดับต่ำครับผม ส่วนอีกจุดหนึ่ง ชินดันลายสีแดงแล้วก็ชินดันลายสีชมพูอ่อนครับไอ้เจ้าตัวสองอย่างนี้เนี่ยเป็นของที่ใช้ ในการห่อกล่องเทรดรันนั่นเองครับผม ประมาณนั้นครับ จุดสุดท้ายของเมืองประเทศแห่งรุ่งอรุณครับ ก็คือท่าเรือข้ามฟากดันแลครับผม เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็น โหนดขุดสำหรับใครที่กำลังทำเรือพันโอกนั่นเองครับผมอ่าเห็นว่าก็จะมีแผนผังปืนใหญ่แข็งแกร่ง อ่าแผนผังใบเรือแผนผังหัวเรือแผนผังหุ้มเกาะ อะไรแบบนี้ครับผงแสงดาวผงลึกลับอ่า หลักๆเนี่ยก็จะเป็นของทำเรือหมดเลยนั่นเองครับผมอ่า ผมเนี่ยก็กำลังทำเรืออยู่เหมือนกันอ่าเจ้าตัวเรือพันโอกนะครับเพราะว่าความพิเศษของมันก็คือมันสามารถ พ่นไฟได้นั่นเองครับผมผมก็เลยกำลังเก็บเพื่อที่จะทำมันอยู่ครับ เออก็ต้องใช้เวลานิดนึงครับอ่าใช้เวลานิดนึงครับผม ก็ สำหรับ เจ้าตัวประเทศแห่งรุ่งอรุณเนี่ยอาจจะไม่ได้ยาวมากครับก็ต้องรอดูว่า part สองเนี่ย ของโซนข้างหลังเนี่ยจะมีอะไรมาเพิ่มเติมบ้างก็ได้ข่าวคราวมาว่า part สองของเจ้าตัวประเทศแห่งรุ่งอรุณเนี่ยใกล้จะมาแล้วครับผมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเฝ้ารอแล้วกันเดี๋ยวเราไปรอดูครับว่า part สองของเจ้าตัวประเทศแห่งรุ่งอรุณเนี่ยจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราบ้างครับ อ่า ส่วนคลิปนี้เนี่ยน่าจะจบไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ยผมก็แนะนำว่าโหนดที่ผมขุดๆอยู่นะตอนนี้เนี่ยแนะนำให้ทุกคนเนี่ยขุดกันได้ครับขุดตามกันได้ครับผมเพราะว่า โหนดของประเทศแห่งรุ่งอรุณเนี่ยมันใช้คะแนนสมทบค่อนข้างน้อยครับมันใช้หนึ่งเองอ่ะ เออมันน้อยมากอ่ะ ใครที่ยังไม่ได้ทำแล้วกัน หรือคะแนนสมทบเหลืออะไรแบบนี้ยังไม่รู้ว่าจะขุดอะไรครับก็มาขุดกันได้ครับผมสำหรับประเทศแห่งรุ่งอรุณครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆครับในการทำคลิปถัดไปครับผม สำหรับที่นี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมทุกคนแล้วเจอกันครับในคลิปถัดไปส่วนจะมีอะไรนั้นรอติดตามกันได้ครับผมไปแล้วครับเจอกัน